ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับผมสวัสดีนะครับ ก็มาต่อกันกับเกม Rockman X5 กันอีกสักหน่อยหนึ่งก็แล้วกันนะครับก็คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปเนื้อเรื่องนะครับผมจะเป็นเนื้อเรื่องที่ผมนั้นไปหามาได้นะครับผมทีแรกว่าจะไม่ทำคลิปเนื้อเรื่องนะครับเพราะผมไม่รู้เนื้อเรื่องนะฮะ พอหามาได้ก็เลยเอามาทำเป็นคลิปเนื้อเรื่องแยกออกมาให้นะครับ ก็เป็นเนื้อเรื่องที่เหมือนจะสรุปแต่ก็ไม่สรุปซึ่งมันก็คือสรุปโอเคสรุปก็แล้วกันอ่ะสรุปเนื้อเรื่องนะฮะ ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปมากกว่านี้เราก็ไปรับชมกันเลยดีกว่าครับกับคลิปสรุปเนื้อเรื่อง Rockman X5 นะครับ อ๋อใช่ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของผมนั้นก็ช่วยกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ดร.เคเริ่มเข้าสู่วัยชราจึงขอเกษียณตัวเองและแต่งตั้งให้ซิกนาร์เตบิคอยที่มีความสามารถมาแทนตน วันหนึ่งที่นอกโลก Space Colony ยูเรเซียที่กำลังอยู่ในระหว่างซ่อมแซมจากสงครามครั้งก่อนก็ถูกบุคคลปริศนาเข้ายึด ขณะที่โลกก็เกิดเหตุการณ์วุ่นวายเมื่อเหล่าอิเล็กกูล่าได้ก่อความวุ่นวายไปทั่วจน X และ Zero ต้องออกมาปราบแต่ Zero ได้ล่วงหน้าไปก่อนแล้วขณะที่ X นั้นได้รับรายงานว่าซิกมาอยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ครั้งนี้ซิกมานั้นมาพร้อมกับซิกมาไวรัสที่แพร่กระจายไปทั่วทั้งโลก ในขณะเดียวกัน Space Colony ยูเรเซียก็กำลังจะตกลงมายังโลกในอีก 16 ชั่วโมงข้างหน้า ซึ่งสิ่งที่จะหยุดการตกลงมายังโลกได้คือปืนใหญ่อินิกมาแต่ตอนนี้ปืนใหญ่อินิกมานั้นยังไม่พร้อมที่จะยิงเพราะปืนใหญ่อินิกมานั้นยังขาดชิ้นส่วนหลักๆอีกหลายชิ้น X และ Zero นั้นต้องไปรวบรวมชิ้นส่วนต่างๆมาจากเหล่าพ่อค้าอาวุธเถื่อนทั้ง 8 คนที่ติดเชื้อซิกมาไวรัสไปแล้ว จนเมื่อรวบรวมได้ 4 ชิ้นก็ถูกคุณปริศนานามว่าไดนาโมเข้ามาขัดขวาง และเขาก็คือคนที่ทำให้ Space Colony ยูเรเซียนั้นตกลงมานั่นเอง X และ Zero นั้นตามรวบรวมชิ้นส่วนจนครบและใช้ปืนใหญ่อินิกมายิงทำลาย Space Colony ยูเรเซียลงได้สำเร็จ อ๋อใช่ซึ่งตรงนี้จะมีทางแยกกันไปอีกหลายทางนะครับอย่างการยิงปืนใหญ่ใส่ Space Colony ยูเรเซียนั้นสำเร็จหรือไม่สำเร็จนะครับซึ่งทั้งสองทางนั้นจะมีตอนจบที่ต่างกันออกไปนะครับซึ่งถ้ายิงไม่สำเร็จนั้นซีโร่ก็จะขับยานไปพุ่งชน Space Colony ยูเรเซียนะครับมันก็จะมีทางแยกออกไปอีกนะครับว่าชนสำเร็จหรือไม่สำเร็จอีกด้วยนะครับซึ่งทางแยกที่ผมพูดออกมานี้ก็คือขึ้นอยู่กับคนเล่นนะครับว่าจะเล่นแบบไหนนะฮะ แต่เนื้อเรื่องนี้จะขอยึดเรื่องราวที่เป็นตอนต่อจาก Rockman X6 มาเป็นแกนหลักนะครับโอเครับชมต่อเลยครับ แต่สิ่งที่ตามมาคือการตรวจพบไวรัสที่อยู่บน Space Colony นั้นมีรูปแบบโปรแกรมคล้ายกับซีโร่เป็นอย่างมาก ซึ่งเมื่อซาก Space Colony นั้นตกลงมายังโลกไวรัสที่ชื่อ Zero Virus ก็ได้เข้ามาผสมกับ Sigma Virus จนเกิดเป็นไวรัสชนิดใหม่ ซีโร่นั้นจึงอาสาไปตรวจสอบที่ซาก Space Colony ในพื้นที่ 11F5646 ก่อนที่ X นั้นจะตามไปสมทบที่หลัง ซึ่งที่นั่นเต็มไปด้วยไวรัสที่ปนกันจนเป็นสีแดงเข้มที่เรียกว่า Zero Space ในตอนนั้นเองซีโร่ก็เกิดอาการบ้าคลั่งจนต่อสู้กับ X และการต่อสู้ครั้งนั้น X ก็เป็นฝ่ายพ่ายแพ้ให้กับพลังที่ซีโร่ได้มาจากไวรัสตัวใหม่ และตอนนั้นเองซิกมาที่แอบดูอยู่ก็คิดจะฆ่า X แต่ก็ถูกซีโร่เข้ามาขัดขวางจนตัวเองนั้นพัง ในขณะนั้นซิกมาก็ได้จากไปโดยที่ทิ้งร่างของ X ไว้ X ได้สติขึ้นมาเขาก็ไม่พบซีโร่อยู่แถวนั้นแล้ว เขาจึงกลับไปยังฐานเพื่อซ่อมแซมอาการบาดเจ็บของตน ก่อนที่เขาจะมุ่งหน้ากลับไปที่ Zero Space อีกครั้ง และเมื่อ X กลับมาเขาก็ได้พบกับซิกมาที่รอสังหารเขาในสภาพสมบูรณ์อยู่ และแน่นอนว่า X นั้นย่อมเป็นฝ่ายชนะในการต่อสู้ครั้งนี้ แต่ก่อนที่ซิกมาจะแพ้มันได้เอาร่างของซีโร่ออกมาเพื่อจะระเบิดไปพร้อมกัน จนทำให้ร่างของซีโร่นั้นขาดหรือครึ่งตัว X ที่เห็นร่างของเพื่อนรักจึงเข้าไปอุ้มเอาไว้ แต่ตอนนั้นเองซิกมาที่ยังไม่ตายก็ยิงปืนลำแสงใส่ร่างของทั้งคู่จนทะลุ ในวินาทีที่ X ล้มลงซีโร่ที่ได้สติก็ใช้แรงเฮือกสุดท้ายยิงปืนใส่ร่างของซิกมา ก่อนที่ฐานจะระเบิดเหลือเพียงร่างของ X ที่ยังไม่ตาย แต่ก็อยู่ในสภาพขาดครึ่งท่อน และ X ก็ได้รับการช่วยเหลือจากทีมช่วยเหลือได้ทัน 3 ปีต่อมาหลังจากเหตุการณ์ครั้งนั้น เมืองก็เริ่มกลับมาฟื้นฟูขณะที่ X นั้นก็ได้ใช้ดาบของซีโร่เพื่อเป็นการรำลึกถึงเพื่อนรักของเขา เอาละครับผมก็จบไปแล้วนะครับกับคลิปสรุปเนื้อเรื่องของ Rockman X5 นะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะชอบกันนะครับกับคลิปสรุปเนื้อเรื่อง Rockman X5 คลิปนี้นะครับ หรือถ้าหากไม่ถูกใจเพื่อนๆคนไหนที่ผ่านทางมาชมนี่ผมต้องขอประทานโทษด้วยนะครับ ก็เนื้อเรื่องที่ผมเล่าออกมานั้นอาจจะไม่ตรงกับตัววิดีโอที่ผมเอามาตัดต่อลงนะครับผมเพราะตอนที่ผมเล่นนะผมเล่นเซโร่จบฉากนะครับไม่ได้เอา Rockman ไปจบฉากนะครับก็เลย มีแต่ฉากจบของเซโร่นะครับ เอาละครับก็ขอบคุณพวกคุณมากๆนะครับผมที่แวะเวียนกันเข้ามาชมคลิปจากช่องของผมนะครับขอบคุณมากๆนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สุดท้ายนี้หากเพื่อนๆชอบคลิปของผมนั้นก็ช่วยกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เอาละครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายพิว